วู้วันนี้ครับผมอยู่ที่คลองเตยครับ ผมอยู่กับใครฮะ
พี่ลีซอเอง
ตำนานทีมชาติไทยครับ วันนี้พี่ซอเรามาทำอะไรครับพี่
วันนี้เรามาปันสุขกับน้องๆกันครับ เรามาสอนเทคนิคฟุตบอล แล้วก็มอบของรางวัลนี่ฟุตบอลให้กับน้องๆให้กับชุมชนที่ในคลองเตยนี้นะครับ
นี่
วันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่ากิจกรรมต่างๆมีอะไรบ้าง มีหลายอย่างเลยคลินิกฟุตบอลเล่นสนุกเล่นเกมอะไรต่างๆ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ
ไป let's go พี่ซอไม่ธรรมดานะ
เด็กๆพวกนี้มีอนาคต
เฮ้ยพี่ซอ
ไอ้เหี้ยดอดได้เยอะกู
ฟุตบอลปันสุขสนุกรอบสายทาง จัดขึ้นโดยนะครับบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ บี อี เอ็ม นั่นเองนะจ๊ะ ผู้ให้บริการทางพิเศษและรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ร่วมกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย กทพนะครับ จัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อสร้างสุขสู่ชุมชน เปลี่ยนพื้นที่ใต้สายทางพิเศษให้เป็นลานสร้างแรงบันดาลใจนะครับ กลางเมืองโดยเปิดโอกาสนะครับให้เหล่าเยาวชนนะครับได้ร่วมฝึกซ้อม ฝึกทักษะนะครับลูกหนังกับเหล่าตำนานแข้งไทย โดยวันนี้เป็นครั้งที่สองของโครงการแล้วนะจ๊ะ ซึ่งจัดที่ทางพิเศษเฉลิมมหานครณศูนย์นันทนาการคลองเตยแม่น้องๆย่านคลองเตยก็มากันเพียบเลยนะครับ โดยน้องๆได้ฝึกทักษะฟุตบอลนะครับกับตำนานกองหน้าฝีเท้าฉกาจอย่างลีซอธีรเทพ วิโนไทยกันด้วยนะครับโอ้โห โอกาสไม่ได้มาเจอกันง่ายๆนะครับสำหรับพี่ลีซอนะขอสนุกสนานไปกับกิจกรรมนะครับพิเศษจากเหล่าอินฟลูเอนเซอร์มากมายนะครับสำหรับวันนี้นะจ๊ะและนอกจากนี้นะครับทาง บี เอ็ม นะครับและกทพนะครับก็ได้มอบอุปกรณ์กีฬาดีๆนะครับให้กับน้องๆในชุมชนนะครับได้นำไปฝึกทักษะฟุตบอลกันต่ออีกด้วยนะครับโอ้โหใจดีมีน้ำใจ แม่ยอดเยี่ยมครับสำหรับ บี เอ็ม และกทพครับ สัปดาห์หน้าครับเป็นคิวของลานกีฬาวังทองหลางฝั่งเหนือนะจ๊ะพบกับบิก้าชูเนือนศรีนะครับดีกีโค้ชยูฟ่าเอไลเซนน้องๆในพื้นที่ห้ามพลาดกันนะครับลานกีฬาวังทองหลางนะจ๊ะย้ำอีกหนึ่งครั้ง Let's go แล้วเจอกันครับทุกคน ฟุตบอลปันสุขสนุกรอบสายทาง